ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าตลาดนะครับ อยู่ซอยที่3ครับ ซอยที่3เป็นร้านผักสลัด ไฮโดรโปนิกปลูกเองสลัดโล สวัสดีครับพ่อค้า นี่ผักสลัดน่ากินมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูเมนูก่อน มีสลัดโลนะครับ สลัดโลสลัดผักปูอัดไส้ถั่ว เพิ่งมาลงวันแรก สั่งได้นะครับ เป็นขวดสั่งได้นะครับ ส่งได้ ทั่วประเทศไทย ได้นะครับ ปลาดุกฟูน้ำพริกแกง ปลาสลิดกุ้งเสียบ ปลาย่าง แล้วก็หมูกรอบวันนี้เจ้านี้หมูกรอบอร่อยนะครับต้นตำรับสวัสดีครับพงลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีตอน ค่ำๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดิน ดูกับข้าวดูของกินนะครับ ที่มาขายอยู่ในตลาดครบวงจรนะครับ อยู่ตรงปากซอยรังสิตนครนายก56ถนนรังสิตนครนายกนะครับ ตำบลประชาธิปัตย์นะครับอำเภอธัญบุรีนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินดูสัก2ซอยนะครับ2ซอย ก็จะดูว่ามีวันนี้มีอะไรมาลงขายนะครับ มีอะไรขายบ้าง มีอะไรขายดี ร้านไหนขายดีบ้าง ร้านไหนมาขายบ้าง มีแกงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าตลาดนะครับ อยู่ซอยที่3ครับ ซอยที่3เป็นร้าน Coffee and Tea ร้านพี่เก๋นะครับ ปั้นน้ำเป็นตังนะครับ เดี๋ยวซอยที่3วันนี้มีใครมาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดู แต่มองเข้าไปเหมือนเขาจะเก็บร้านหมดแล้วนะครับ แม่ค้าก็จะกลับ สวัสดีครับ สวัสดีก่อนกลับบ้านพี่น้ำค้างขนมไทยนะครับ จะกลับบ้านแล้วครับ กลับแล้วครับ ฝั่งนี้เขาเกลี้ยงแผงหมดแล้วครับ ผลไม้หยุดเหรอครับ ผลไม้หยุด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่นางยำแหนม มาครับนี่แกง วันนี้มีแกงจืด ต้มฟัก แล้วก็ ผัดกะเพราเหรอครับ
กะเพราไก่
กะเพราไก่แล้วก็ ปูผัดผงกะหรี่นะครับ นี่ครับ ขายทุกวันนะครับ ตอนนี้ผมมาเดินเย็นนะครับ ก็ประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้วนะครับ เขาหยุดเขาเก็บร้านกันหมดแล้วก็หยุดกันเยอะครับซอยนี้ ก็เดินตรงมาก็เป็นอาหารเหนือ อาหารเหนือน้องแฮม น้ำเงี้ยวน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วลาบสวัสดีครับน้องแฮม นี่ไส้อั่ว เจ้าเดียวในตลาดครบวงจรแล้วก็น้ำเงี้ยว น้ำพริกอ่องนะครับ แล้วก็ลาบหมู อันนี้เป็น ซุปขนุนนะครับ ขายทุกวันนะครับ อาหารเหนือตลาดครบวงจร มาได้ เดินตรงไปก็จะเป็น พี่แอดไก่ทอดเจ้าของร้านหายแล้วขายดีจนไปแล้วครับ พี่แอดไก่ทอดนะครับ นี่ขายดีจะหมดแล้ว ข้างหลังก็เป็นข้าวชาวนาจะหมดแล้วครับ
เอาไหมครับ ข้าวร้อนๆเลยนะพี่
มีข้าวอะไรบ้างครับพ่อค้า
ร้อนๆเลยนะครับ มีข้าวหอมแล้วก็ข้าวเหนียวครับ
อ๋อ
เสาให้หมดแล้วพี่เสาให้ก็เสา
อ๋อ
กล้องหมดแล้ว
โอเคครับ นี่ครับข้าวชาวนาข้าวหอมมะลิ ขายตั้งแต่เที่ยง ตั้งแต่เที่ยงจนถึง2 ทุ่มนะครับ พ่อค้าบอกพ่อค้าจำข้าวไม่ได้ ร้อนทั้งวันนะครับพ่อค้าบอก มีหอม10 บาทหอมมะลิ5 บาทข้าวกล้อง5 บาทข้าวเสาให้5 บาท5 ห่อ 20ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำนะครับขายทุกวันตั้งแต่เที่ยงจนถึง2 ทุ่ม เดินลงไปก็จะเป็นเบเกอรี่นะครับสวัสดีครับพ่อค้า อบร้อนๆอบใหม่ๆครับตลาดครบวงจร รีบๆมาครับ2 ทุ่มก็ยังทันนะครับถ้าเกิน2 ทุ่มไป จะไม่มีครับเหลือแต่ร้านเพราะว่าเก็บร้านไปแล้วนะครับขนมอบให้ร้อนๆเลยครับ ตลาดครบวงจร แล้วก็ตรงมาก็เป็นไก่ต้มน้ำปลาสวัสดีครับพ่อค้านี่เขาบอกอร่อยมากร้านนี้ ขายแบบน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับมาขายทุกวันทุกวันพุธวันจันทร์ วันจันทร์กับวันอะไรบ้าง วันจันทร์วันเดียว มาวันจันทร์วันเดียวนะครับ วันจันทร์วันเดียวขายต้มน้ำปลาครับอยู่ตรงนี้ครับมาได้เลย ตรงนี้ก็เป็น อาหารสูตรโบราณร้าน ตายายกุ้งขวัญนะครับวันนี้หมดแล้วครับมาเย็นจะ2 ทุ่มแล้วครับ หมดแล้ว คุณยายนั่งพักจะกลับบ้านแล้วครับมาขายทุกวันนะครับมาซื้อได้ตั้งแต่บ่าย2 โมงจนถึง2 ทุ่มครับ เดินเข้ามาซอยที่3ข้างหลังก็เป็น วันนี้มีผักสลัดมาลงนะครับผักสลัด ไฮโดรโปนิกปลูกเองสลัดโลสวัสดีครับพ่อค้า นี่ผักสลัดน่ากินมากเลยนะครับเดี๋ยวดูเมนูก่อน มีสลัดโลนะครับสลัดโลสลัดผักปูอัดไส้ถั่ว เพิ่งมาลงวันแรกนะครับน่ากินมาก เป็นถุงละ25 บาทเป็นผัก อันนี้สลัดโล นะครับ อันนี้เป็นสลัดผัก กล่องละ45นะครับ นี่มาขายทุกวันไหมครับหรือว่ามาขายวันไหนบ้างครับ
ถ้ามีที่ว่างก็มา
อ๋อถ้ามีที่ว่างก็มาทุกวันนะครับ น่ากินมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามาเดี๋ยวจะมา ลองชิมนะครับ แต่ผักน่ากินมากเลยครับ ขายเป็นต้นนะต้นละ20 บาท โอ้น่ากินมาก อันนี้ล้างแบบกินได้เลยใช่ไหม ล้างแล้วกินได้เลยนะครับเป็นผักไฮโดรโปนิกนะครับ
อ้าววันนี้ไม่เจอเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอเลยเอานวดอ่ะ
เจอนี่ไง
ไม่เจอเจอทักกันได้นะนี่เอานวดอ่ะ
ได้ครับ
เจอแล้วไม่ค่อยทักเลยทำไมไม่ทักเลย
เอา อ๋อ <laughs> สวัสดีครับลุงใหญ่
ครับผม
ลุงใหญ่ผัดนกผัดหนู
มะม่วงขนุนหมดเลย
มะม่วงขนุนหมด
ทุเรียนอย่างเดียว
เหลือยำแล้วก็กุ้งทอด แล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็ข้าวเหนียวมูนนะครับร้านลุงใหญ่ขนุนหมด
หมดได้หมด มะม่วงหมด
ข้าวเหนียวมะม่วงก็หมดขายดีมากนะครับแวะมาได้ทุกวัน
แต่วันนี้มีบอลจะดีไหมเนี่ย
อ๋อพรุ่งนี้มีบอลไม่อยู่ใช่ไหมหยุดใช่ไหมครับ พรุ่งนี้มีบอลหยุด โอเค เดินลงมาข้างล่างก็เป็นร้านพี่ฝนนะครับ นี่สวัสดีครับ เมนูนี้ตามนี้เลยนะครับนี่ปลาทูตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆน้ำพริกกะปิอร่อยนะครับ นี่จะเป็นไข่ ชะอมนะครับ เมนูครับตามนี้ น้ำพริกกะปิ สั่งได้นะครับเป็นขวดสั่งได้นะครับส่งได้ ทั่วประเทศไทย ได้นะครับ นี่ครับ เบอร์โทรนี้ได้เลย ต้มจืด ร้อนๆครับมาตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะครับมาได้ตลาดเราเปิดทุกวันนะครับขายทุกวันเปิดทุกวัน ข้างหลังก็เป็นหมูกรอบอตก.สวัสดีครับพ่อค้า นี่ครับน้ำพริก <laughs> พ่อค้าไม่มีเสียงตอบรับ <laughs> น้ำพริกครับ แล้วก็น้ำพริกแบบแห้งนะครับน้ำพริกปลาดุกฟูน้ำพริกกระแดง ปลาสลิดกุ้งเสียบ ปลาย่าง แล้วก็หมูกรอบมานี่เจ้านี้หมูกรอบอร่อยนะครับต้นตำรับหมูกรอบอร่อยมาก ขีดละ60 บาทอร่อยครับแล้วก็มี ปลาทูต้มเค็มนะครับแล้วก็ นี่ครับเป็นปลาทูต้มเค็ม เดินตรงลงไปนะครับปลานึ่งหมดแล้วครับ เก็บร้านแล้วปลานึ่งแล้วก็ผลไม้แผง น้องน้ำครับผลไม้น้องน้ำแผงยาวเลย ยาวลงไปถึงข้างหลังเลยยาวลงไปถึงข้างหลังเลยสวัสดีครับน้องน้ำ นี่ผลไม้ มาได้ทุกวันขายทุกวันตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับเที่ยงจนถึง2 ทุ่ม ผลไม้มีทุกอย่างนะครับตามฤดูกาลมาได้เลย ยาวไปถึงข้างหลังนะครับ ไปถึงข้างหลังเลยนี่ครับ แล้วก็อย่าลืมหมูเบทาโกกำแรงนะครับ นี่ครับ ขายทุกวันนะครับเปิดทุกวันมาเดินได้นะครับทุกวันเลยมีขายด้วย แล้วก็มี ในตู้ก็จะมี อะไรปูอัดนะครับนักเก็ตไก่นะครับหมู เขาเรียกหมูเบคอนอะไรพวกนี้ครับ หมูแดดเดียวก็มีทอดมันปลาก็มีทุกอย่างนะครับร้านหมูเบนทาโก เปิดกำแรงสวัสดีครับกำแรงสวัสดีอีกรอบนะครับ เดินตรงลงไปก็จะเป็น ซาย่าคอฟฟี่นะครับโอ้วันนี้มีเมนูใหม่นะครับ น้ำลำไยไม่รู้ว่ามีน้ำลำไยนะครับวันนี้25 บาทน้ำลำไยต้องมาชิมนะครับ ขายทุกวันเปิดทุกวันนะครับมีน้ำปั่นมีชา มีเมนูกาแฟเมนูชานะครับเมนูนมนะครับแล้วก็เมนูโซดา ผลไม้นะครับนี่ตามป้ายนี่สวยมากป้ายครับ โอ้เทลอย่าส่องตาพี่พงษ์สิ นี่ครับมีหลายเมนูมาก นะหลังตลาดนะครับสายยาคอฟฟี่อร่อยครับอร่อย มาได้เลยเดินตรงมาก็เป็น ท้ายตลาดแล้วนะครับร้านป้าหมวย ป้าหมวยเสื้อผ้านะครับ ตัวละ100นะครับ100 159นะครับเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายมีหมดนะครับ159ของผู้หญิงก็มีเป็นเสื้อแบบลายดอกนะครับ สวัสดีครับป้าหมวย นี่ครับ ถูกมากนะครับร้านป้าหมวยหลังตลาดเลยครับเดินเข้ามาจอดรถแล้วก็เดินเข้ามาเจอเลยครับตรงข้ามกับ ร้านแม็กยูเทิร์นซาลอน ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งผู้หญิงครับซาลอน ตัดสระได250สระไดหนีบนะครับนี่ตามราคานี้ได้เลย ติดต่อเบอร์โทรนี้ได้นะครับ ร้านพินิจเปิดตั้งแต่เที่ยงนะครับ จนถึงเกือบ2 ทุ่มนะครับ หรือว่าใครอยากนัดเวลาพิเศษแม่ค้าก็โทรได้ ช่างได้นะครับไม่ใช่แม่ค้าช่างได้นี่ครับ ที่นี่กำลังตัดนะครับอันนี้ฝั่งอันนี้เป็น barber ของผู้ชายครับตัดชายสไตล์เกาหลีวินเทจได้หมดครับตัดสวยอันนี้ก็เป็นร้านประจำที่ผมตัดประจำนะครับร้านพินิจเดี๋ยวแม่ค้า ช่างบอกว่าไม่มาร้านเลยเนี่ยครับเย็นสบายเข้ามาสวัสดีครับพินิจ นี่ช่างประจำตัด บ่อยมาก ตัดทุกครั้งครับบางทีเดือนละ2 ครั้ง3 ครั้งก็มี ตัดดีครับมาได้ตามเบอร์โทรนี้ ครับโทรได้อันนี้ตัดดีจริง เดินตรงมาก็จะเป็นร้านทำเล็บนะครับเล็บสวยทาเจลเล็บเพ้นเล็บนะครับ โทร จองแม่ค้าได้นะครับจองคิวแม่ค้าได้นี่ ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ เปิดทุกวันครับเปิดทุกวัน เดินตรงขึ้นมาก็เป็นร้านพัดเทลเก็บร้านแล้วนะครับพัดเทลเก็บร้านแล้วนะครับร้านทุกอย่าง มีของเล่นเทลสวัสดีครับจะกลับบ้านเลยใช่ไหมครับ มีของเล่นแล้วก็อะไรบ้างล่ะครับ
ถ้าไม่มีหนังสือ ต้องไปเอามา 20กับพี่
มีของเล่นแล้วก็รองเท้ายาวไปถึงนู่นนะครับร้านพระเทล เก็บร้านแล้วพ่อค้าจะกลับบ้านแล้วมาได้ทุกวันตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึงเกือบ2 ทุ่มนะครับ เดินเข้ามานี่คือซอยสุดท้ายเลยนะครับซอยสุดท้ายของวันนี้นะครับ ผักสดครบวงจรนะครับไม่ใช่ ผักสดนครนายกนะครับ ผักสดนครนายกครับเห็นไหมครับผักสดนครนายก5 บาท 10 บาท สวัสดีครับแม่ค้า วันนี้เป็นยังไงบ้างผักแบบ เรื่อยๆนะครับผมผักจะหมดแล้วนะครับ มาได้ทุกวัน ผักสดนครนายกจากบ้านนานะครับ ขายทุกวันผักบ้านๆผักสวนผักบ้านๆนะครับ มาจากบ้านนาโดยตรงเลยนะครับ ข้างหลังก็เป็น พิมพ์อาหารทะเลปลาน้ำจืดสวัสดีครับพ่อค้า กำลังเก็บนะครับ มีกุ้งปลาหมึกนะครับแล้วก็ปลาน้ำจืดนะครับปลานิลนะครับขายทุกวัน ขายทุกวันแต่มาถ่ายไม่ค่อยทัน <laughs> เพราะว่ามาเย็นมามืดนะครับนี่ผักลูกค้ากำลังมาครับผักสดผักสด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ ครับผม
เดี๋ยวจะเป็น FC ให้
ครับฝาก พงลูกชิ้นปลา Channel ครับ
เดี๋ยวจะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปติด
เนี่ยน้อง
พงลูกชิ้นปลา Channel ครับพงลูกชิ้นปลา Channel
อะไรนะอะไรนะเดี๋ยว
พงลูกชิ้นปลา Channel
พงลูกชิ้นปลา Channel ฝากติดตาม
ลูกชิ้นปลา Channel
ใช่ครับพงลูกชิ้นปลาเดี๋ยวพิมพ์ก็ขึ้นเลยครับนี่ครับตลาดครบวงจรครับ มาทุกวันผักสดครบวงจร เดินตรงมาก็เป็นน้ำเต้าหู้อาฟงนะครับสวัสดีครับแม่ค้า วันนี้หมดแล้วใช่ไหม
ใกล้ละ
ใกล้แล้วนะครับไม่ใช่ใกล้หมดนะใกล้หมดความอดทน มีน้ำฟักทอง
คนอ่ะใกล้
<laughs> นมสดแล้วก็ งาดำนะครับแล้วก็น้ำขิง
ใช่ค่ะ งาดำบัวลอยนะ
บัวลอยน้ำขิงนะครับแล้วก็มีน้ำลูกเดือยหมด มันมีเหรอน้ำลูกเดือย มีไหม
มี วันนี้หมด
<laughs> อันนี้ถั่วเหลืองถั่วเขียว
ถั่วเขียว ใช่
มาทุกวันจำไม่ได้เลยนะ แม่ค้าบอกว่าพี่มาถ่ายทุกวันจำไม่ได้ทุกอย่างอันนี้จะเป็นขนมปัง
ค่ะขนมปังสังขยา
สังขยานะครับนี่มาทุกวันร้อนๆใครอยากกินน้ำเต้าหู้ร้อนๆนะครับมีหลายเมนูมากมาได้ ขายทุกวัน เดินขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นที่ทัศลาปลาเผาสวัสดีครับ
ครับผม
โหวันนี้เหลือ2ตัวสุดท้าย
ครับ สุดท้ายครับ
ปลานิลปลาทับทิมนะครับปลาทับทิมหมดแล้วใช่ไหมครับเหลือปลานิลนะครับ
ครับหมดแล้วครับ
ปลานิลที่ทัศลาปลาเผานะครับขายทุกวันนะครับ น้ำจิ้มผักมีให้นะครับเส้นมีให้ขายทุกวันตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึง2 ทุ่มนะครับ มาเร็วก็ได้กินเร็วมาช้าไม่ได้กินนะครับ ขายทุกวัน เดินลงไปซอยที่ 4สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายของวันนี้นะครับ สวัสดีครับ เฮียตีพี่ตีหมูสดนะครับหมูสดไก่สดนะครับเป็นชิ้นส่วนไก่ตอนนี้ก็เก็บร้านแล้วครับเพราะว่ามัน2 ทุ่มแล้ว ก็จะเก็บร้านกันแล้วมาได้ทุกวันนะครับตั้งแต่ บ่าย 3 โมงนะครับถ้าเป็นอาหารสดผักสดพวกนี้ก็จะมาประมาณบ่าย 3 โมงจะได้กินเลยครับตรงนี้ก็เป็น เนื้อสดสวัสดีครับเนื้อสดพี่ซันนะครับ ต้องบอกต้องชื่อว่าพี่อะไรนะครับ
ยะค่ะ
พี่ยะนะครับโอเค
จ้าเนี่ย
พี่ยะนะครับ
ค่ะ
มาได้ทุกวันนะครับถ้า
แต่เดี๋ยวจะหมดแล้วเหลือหน่อยเดียว
ครับถ้ามีเบอร์โทรบอกได้นะครับเบอร์โทร
อ๋อจ้าโทรหาบังก็ได้
โอเคครับ
ถ้าโทรก็ 08 080 328 2318
โอเคครับลูกค้าเบอร์ตามนี้ ได้นะครับโทรได้นะครับสั่งได้หรือว่าเม้นใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวมาบอกแม่ค้า
อ่า โทรช่วงเช้าสายสายบ่ายก็มาเจอกัน
อ๋อ
สั่งตอนเช้าบ่ายก็มาเอาได้
อ๋อ
เนื้อเสร็จรอบบ่าย
อ๋อทำสั่งตอนเช้าบ่ายมาเอาได้เลยโอเคครับทุกวันนะครับได้เลย
ใช่ใช่ ใช่
นี่ครับ จะเอาแบบต้มแบบย่างแบบสั่งเยอะๆได้นะครับเบอร์โทรมีให้นะครับ ข้างหลังก็เป็นผักสด ครบวงจรสวัสดีครับพ่อค้า พ่อค้าร้านนี้ร้านบอยแบนด์สวัสดีครับพ่อค้าแม่ค้า โอ้ร้านนี้มีแต่วัยรุ่นเดินไม่กล้าเดินเลยอ่ะ มีแต่วัยรุ่นเลยอ่ะดูดิข้างหลังข้างหน้า นี่ผักสด ครบวงจรครับ5 บาท 10 บาท มีทุกอย่างครับเลือกได้ ผักสดๆขายตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึง2 ทุ่มนะครับ มีหลายอย่างมาก ร้านนี่ครับเบอร์โทรนี้ร้านผักสดครบวงจรนะครับ ตามเบอร์โทรนี้โทรสั่งได้ไลน์มีให้นะครับแอดได้ เป็นร้านพี่หมูนะครับ พี่หมูกับพี่ เก๋นะครับ ร้านนี้เดินเข้ามาแล้วไม่ซื้อโดนแน่ดูพ่อค้าแม่ค้า เยอะเยอะมาก <laughs> มาได้ครับเป็นร้านสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็น คุณตึงไก่ย่างหมูย่างกะทิสวัสดีครับ เป็นย่างเตาถ่านนะครับมี กึ๋นมีเครื่องในมี หนังไก่นะครับมีหมดทุกอย่างครับ มาทางนี้ก็เป็นพี่เก๋พี่เก๋สวัสดีตอนจะกลับบ้านนะครับนี่น้ำปั่นพี่เก๋ หมดแล้วหมดเลยคนหรือเปล่า <laughs> นี่มาได้ทุกวันนะครับเปิดทุกวันหน้าตลาดตั้งแต่2 โมง 3 โมงก็ได้กินแล้วนะครับ น้ำปั่นนะครับเป็น กาแฟสดนะครับ ขายทุกวันนะครับมาได้
ผลไม้ปั้น
ใช่ครับมาเลย ร้านสุดท้ายของวันนี้ก็เป็นพวงมาลัยลุงยอด วันนี้พ่อค้ามานะครับพ่อค้ากำลังคุยสวัสดีครับพ่อค้ากำลังคุยอยู่ เป็นดอกไม้ ของไหว้ ธูปเทียนหมากพลูธูปเทียนนะครับ
จังอยู่พอดีเลย
อย่าเพิ่งนินทานะครับ <laughs> นี่ธูปเทียนนะครับของน้ำดงน้ำแดงไหว้นะครับพวงมาลัย5 บาท10 บาท กุหลาบดอกไม้มาเลนะครับ ดอกบัว ดาวเรืองกล้วยไม้มีหมดทุกอย่างครับ สั่งพ่อค้าแม่ค้าได้ตามเบอร์โทรนี้ได้นะครับ ก็ วันนี้พาเดินดูครบสองซอยครับตอนนี้2 ซอยหน้าจนถึงหน้าหลังตลาดหน้า จนถึงหน้าตลาดเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้างหน้าสุดครับ ก็ขอบคุณ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดี